ประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดมุกดาหารปี 2567 ณ เดือนมีนาคม 2567 เศรษฐกิจจังหวัดมุกดาหารคาดว่าจะชะลอตัวร้อยละ 3.07 จากการค้าชายแดนภาคบริการการลงทุนภาคเอกชนและการใช้จ่ายภาครัฐ สำหรับภาคเกษตรกรรมภาคอุตสาหกรรมและการบริโภคภาคเอกชน คาดว่าจะขยายตัว มาดูกันนะคะว่ามาจากปัจจัยอะไรบ้าง ด้านการผลิตคาดว่าจะชะลอตัวร้อยละ 3.28 จากภาคบริการที่คาดว่าจะชะลอตัวร้อยละ 4.82 จากเครื่องชี้ดังนี้ 1. นักท่องเที่ยวผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองเฉลี่ยคาดว่าชะลอตัวร้อยละ 4.00 2. ผู้เยี่ยมเยือนในจังหวัดมุกดาหารคาดว่าชะลอตัวร้อยละ 4.33 3. รายได้จากนักท่องเที่ยวจังหวัดมุกดาหารชะลอตัวร้อยละ 4.50 4. ยอดขายส่งขายปลีกคาดว่าชะลอตัวร้อยละ 4.00 จากที่ขยายตัวถึงร้อยละ 14.57 ในปีก่อน ภาคเกษตรกรรม คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 2.80 จากเครื่องชี้สำคัญดังนี้ ปริมาณยางพาราคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 10.00 เนื่องจากพื้นที่เปิดกรีดยางพาราเพิ่มขึ้นอายุต้นยางพาราอยู่ในช่วงที่ให้ผลผลิตดี และราคารับซื้อที่มีแนวโน้มสูงขึ้นกว่าปีก่อนจูงใจให้เกษตรกรมีการบำรุงรักษาดีขึ้น ปริมาณผลผลิตอ้อยโรงงานคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 10.00 เนื่องจากราคารับซื้อเพิ่มขึ้นจูงใจเกษตรกรและการส่งเสริมของโรงงานน้ำตาลทำให้มีเกษตรกรขอเข้าโควต้าปลูกเพิ่มขึ้น ปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังคาดว่าจะขยายตัวที่ร้อยละ 5.00 เนื่องจากตลาดปลายทางมีความต้องการต่อเนื่องราคาจูงใจทำให้เกษตรกรมีการบำรุงรักษาดีขึ้น ภาคอุตสาหกรรม คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 4.33 จากเครื่องชี้สำคัญดังนี้ จากรายได้ภาคอุตสาหกรรมที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 3.50 สาเหตุจากโรงงานยางพารามีการขยายกำลังการผลิตสอดคล้องกับปริมาณผลผลิตเกษตรหลักที่คาดว่าจะออกสู่ตลาดเพิ่มขึ้น ด้านปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 4.50 ตามกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นและสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นส่งผลต่อความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงขึ้น ด้านการใช้จ่ายคาดว่าจะชะลอตัวที่ร้อยละ 2.54 จากการใช้จ่ายภาครัฐคาดว่าจะชะลอตัวร้อยละ 1.27 สาเหตุจากการพิจารณาอนุมัติพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปีพุทธศักราช 2567 ที่ล่าช้า การลงทุนภาคเอกชน คาดว่าจะชะลอตัว 1.62 จากพื้นที่ขออนุญาตก่อสร้างคาดว่าชะลอตัวร้อยละ 9.00 และสินเชื่อเพื่อการลงทุนคาดว่าชะลอตัวร้อยละ 2.00 เนื่องจากมาตรการให้สินเชื่อของสถาบันการเงินที่มีความรัดกุมเพิ่มขึ้นอาจส่งผลต่อการตัดสินใจของนักลงทุน การค้าชายแดนที่คาดว่าจะชะลอตัวร้อยละ 7.00 จากปีก่อนที่ขยายตัวถึงร้อยละ 32.22 เนื่องจากปีที่ผ่านมามีการขยายตัวสูง โดยเฉพาะสินค้าประเภทอิเล็กทรอนิกส์ที่มีปริมาณนำเข้าส่งออกสูงสุดเมื่อเทียบกับสินค้าประเภทอื่นประกอบกับเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ สำหรับการบริโภคภาคเอกชน คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 5.26 จากเครื่องชี้สำคัญได้แก่การจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากผู้ประกอบการรายใหญ่มีการผลิตและจำหน่ายสินค้าภายในประเทศเพิ่มขึ้นเป็นสำคัญและรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.50 ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจจังหวัดมุกดาหารอัตราเงินเฟ้อทั่วไปจังหวัดมุกดาหารในปี 2567 คาดว่าจะหดตัวที่ร้อยละ 0.75 ลดลงจากปีก่อนที่อยู่ที่ร้อยละ 1.29 จากหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ได้แก่ราคาสินค้าในกลุ่มเนื้อสัตว์เป็ดไก่และสัตว์น้ำและหมวดอื่นๆไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่มได้แก่ราคาสินค้า ในหมวดเครื่องนุ่งห่มและรองเท้าเป็นสำคัญซึ่งเป็นการลดลงต่อเนื่องตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2567 ด้านการจ้างงานในจังหวัดมุกดาหารในปี 2567 คาดว่ามีการจ้างงานจำนวน 235,626 คนหรือเพิ่มขึ้นจากปีก่อน จำนวน 2,125 คนจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจภาคบริการที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น ปัจจัยสนับสนุนต่อเศรษฐกิจของจังหวัดมุกดาหารปี 2567 1. เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดมุกดาหารทำให้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆได้แก่ ถนน4ช่องจราจรที่เป็นถนนเลี่ยงเมืองถนนตัดใหม่เพิ่มขึ้น 2. มีการกระชับความสัมพันธ์เมืองคู่แฝดเมืองพี่เมืองน้องกับ3เมือง3ประเทศได้แก่มุกดาหารสวรรณเขตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมุกดาหารกวางตรีเวียดนามและมุกดาหารเมืองฉงจัวจีนซึ่งหลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายได้มีการกระชับความสัมพันธ์กับทั้ง3เมืองเพิ่มขึ้นโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเพื่อเป็นการส่งเสริมด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวซึ่งเป็นปัจจัยที่เอื้อต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของจังหวัดมุกดาหารเป็นสำคัญ ปัจจัยเสี่ยงต่อระบบเศรษฐกิจของจังหวัดมุกดาหารในปี 2567 1. ความผันผวนของราคาน้ำมันในตลาดโลกเนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อทิศทางราคาน้ำมัน 2. วิกฤตค่าเงินอ่อนค่าอัตราเงินเฟ้อของประเทศคู่ค้าที่สำคัญโดยเฉพาะสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพิ่มสูงกระทบต่อกำลังซื้อของผู้บริโภคที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยสินค้าและบริการภายในจังหวัด 3. ภัยธรรมชาติจากสภาพอากาศที่แปรปรวนอาจส่งผลกระทบต่อปริมาณผลผลิตเกษตร ขอขอบคุณทุกหน่วยงานภายในจังหวัดที่ให้ความร่วมมือด้วยดีค่ะ